เอาโอเมนโอเมนผม burn อยู่ผม burn อยู่มึงจะรู้ว่าเกาะไฟกูแรงกว่ามึงเยอะ โอ้อึดอัดอ่ะ อึดอัดเกินอ่ะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม อย่าลืมนะคอนเทนต์เล่นแทงล้วนนะแทงล้วนนะ เราต้องแบนไฮอาเตะกับฟลอเรนติโนฟอร์เรนรอรอรอเรื่องรอเรื่องไม่น่ากลัวรอเรื่องไม่น่ากลัวไอ้นี่ด้วยไอ้เด็กเปรตด้วยเดี๋ยวตายหากันหมดเลย เออไป Lorion แทงมาเลยถ้าถ้าถ้าสมมติว่าล้าง Windows เนี่ยล้าง Windows เนี่ยล้าง Windows เนี่ย จะได้รู้ไงอุ๊ย คืออะไรอ่ะมึงดักทีมกูเหรอเขารู้ได้ไงว่าเราจะเล่นแทงอ่ะเขากด Lorion ตัวแรกนี่นะเฮ้ย ชิบหายแล้วมึงมึงเขารู้อ่ะแทงข้าเจอ Lorion ตัวแรก เจอทาชิ true damage เจอโอเมนกลัวมึงดักช่วย มึงดักกูชัวร์โอ้ดักดักล้านเปอร์เซ็นต์กูบอกเลยคือผมยังไม่รู้เลยซ้ำนะว่าการกดสี่แท้งมาแล้วเอา Lorion ออกของ mage เนี่ยจะยังชนะหรือเปล่าดูดิไอ้มันเอาใส่ฟิตมาไอ้แบบดักทุเรศมากดูดิมีแต่ตัวเยอะๆตัวดูเลือดไม่มีตัวไหนตายเลยไอ้เชี่ย เอ้ยทำไงอะสู้ไงอะไอ้สู้คนสู้ไงอะไม่ไม่ไม่เราต้องมองโลกในแง่ดีบางทีเขาอาจจะ มาแบบเล่นๆขำๆเข้าใจป่ะแบบว่าดับตัวตามฮีโร่ที่เห็นไงเขาอ่านขาดว่าเราจะหยิบแท้งสี่ตัวเออเขาก็เลยกดมาโอเคผมออกของแท้งเนาะ เซตป้องกันใช่ไหม โหเฮียเซตป้องกันนี่ออกที่อะไรวะดูไม่มึงกูเลือกไม่ถูกเลยมึง <laughs> กูเลือกไม่ถูกเลยเอ่อชิ้นแรกนี่คงต้องคงต้อง คงต้องอะไรวะกูจะออกอะไรวะกอดเข็มแล้วกัน
Help me! Help!
ดูดิไอ้เชี่ยอย่างเชี่ยเลย มามามาเก็บสอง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  เออเก็บสาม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  เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ พอพอถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เย้ย แม่งแล้วแล้วเด็กดูดิเราเรารวยไปเราได้อะไรขึ้นมาทุกคนในเมื่อเราก็ต้องออกของแท้งไอ้เหี้ยกูก็ไม่มี damage เนี่ยไอ้มาลอนไอ้มาลอนมาช่วยทันทีไอ้มาลอนเออเออเออโอเคเฮ้ยอาจจะไหวนะอาจจะไหวนะทีมมันดูงงๆไว้ทุกคนทีมมันดูงงจริง อะ อะไรของมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยมึงเดินมาใต้ทำไมเนี่ยเราทำอะไรก็ได้นะห้ามให้ไอ้รอเลี้ยวได้หลับอย่าให้เพลงบาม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 บีบอย่านะมันเพลงขึ้นมาไหนนี่คือตัวใครตัวมันนะนี่ผมเอาพลังแสงเงินนะทุกคนเพื่อเร่งเร่งแบบ item ให้เร็วที่สุดนะว่ารอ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 ล็อกซี่อะล็อกซี่เวทน่าจะได้อยู่ ตัดเลือดไหมตัดเลือดก็ได้เอ้ยแต่มันต้องออกแทงด้วยนะบอกนะตีตีเอ้ยตีล่างตีล่างมามามา หกพันดาวต้องเป็นของกู เออ แม่งไอ้เบาชิบหาย <laughs> งุนยินโว้ย ขาดสวยครับขาดสวยไหมครับตัวจริงไหมนี่มึงมันดักกูขนาดนี้มึงถามกูตัวจริงหรือเปล่าเนาะกูยังชอบเฮ้ยผมว่าบางทีผมต้องออกเกาะไฟไว้ทุกคน เฮ้ยไอ้เชี่ยวตัวโล่งทำเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวโล่ไอ้ตัวโล่ได้ ตัวโล่ครับเราไอ้เหี้ยตัวโล่ค้างอีกโอ้ยไอ้เชี่ยวตัวโล่ค้างนะทุกคนไม่ตัวโล่ค้างมันสู้ได้แล้วอะ เฮ้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องออกเกาะไฟนะผมคิดว่าเกาะไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรนะผมต้องเกาะไฟว่ะจะได้เคลียร์ creep ไวๆนะไม่เคลียร์ creep ช้าเกินนะ เออโดน slow ไปดิ เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ โอ้โหเชี่ยแรงสัตว์เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเออสวย ตลกอัพ อัพ อัพ โอ้อึดอัดอ่ะอึดอัดเกินอ่ะ เชี่ยมาแล้วมาหลอดมึงออกทารอทำเชี่ยอะไร มึงบ้าปะเนี่ยมึงออกดาบแดงหรือแบบสเปียร์เราจะดูอะไรกันดิมึงออกทารอทำเชี่ยอะไรน่ะดาบสายฟ้าก็ไม่ต้องออก มึงออกให้มันมีประโยชน์ดิกูเป็นความหวังเดียวขอร้องอ่าผมว่าอาจจะต้องไกอาร์ป่ะไกอาร์มันก็ทอยเกาะไฟแม่งก็เออลองเกาะไฟก่อนลองเกาะไฟก่อนอาจจะได้เคลียร์คลิปไป Lorion สายโควงในเอาลิ้นเข้าไป นี่ slow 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 แบบจึงนึงไว้ก่อน เออ ผมว่าล็อกซี่น่าสู้ได้หมดแล้วตอนเนี้ย เบิร์นเบิร์นเบิร์นเผาเคลียร์คลิปอึบอึบอึบ มึงเคลียร์เร็วๆดิ มึงเคลียร์แรงๆดิ เออสวยการได้ปะการได้ปะ เออเออลูกเพจต้องออกหลอดสายฟ้าไม่ได้แต่อันนี้มี หกพัน ดาวฉันไปเดิมพันนะเราต้องชนะด้วยกันสิเราจะได้ไปอยู่ใน YouTube ด้วยกัน แตกแล้ว มีกองไฟอยู่เผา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 อยู่เออสวยบวกได้บวกได้ผมผมผมแทงได้ผมแทงได้ เออลิเจนนารีอะเจ็ดศูนย์แล้วนะเจ็ดศูนย์แล้วนะบอกเลย burn ล้มจังหวะนี้กู burn ล้ม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยทำไมตัวโล่มือเลยวะ รอเลี้ยวตายรอเลี้ยวตายรอเลี้ยวตาย เออมาดิกูอึดมาดิมาดิ นี่ไงมึงไอ้โดนฟอนเกียร์ตายเฮ้ยปอมสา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 ยไอ้เป็นรูหมดแล้ว บุกได้บุกได้ผมเผาได้ เออโดนกู burn ล้มหมดอะตอนเนี้ย Lorion เกาะไฟมันก็มาดิจริงๆ Lorion full tank ก็สนุกนะทุกคน ก็ดูสนุกนะ <laughs> ดูทายยากอยู่ มาแล้วต่อไปเดี๋ยวเราออกไอ เป็นเกาะสะท้อนแล้วกันทุกคนไอไวโอยิงเราจะได้เจ็บเอง เกี่ยวสามสยองขวัญ ไปไหนครับเฮ้ยเอาวะเฮ้ยเชี่ยเอาวะเฮ้ย work เหรอวะหรือว่ามัน work วะ เชี่ย <laughs> มีนะเปล่า <laughs> เฮียยังฮาดอยไม่ถูกใจสิ่งนี้ดอยเราต้องรู้จักพลิกแพลง you know มีนะไปดันบนเลยดันบนเลยไอเซฟิสมันสู้ไม่หรอกเซฟิสมันกระจอกไปบนไปบนลุยเลยลุยเลยลุยเลยสองหนึ่งก็ไหวมา ตามมาตามมาจับไว้เฮ้ยผมว่าสองหนึ่งสู้ได้นะ หรือเปล่าวะ ไอ้เชี่ยมึงยังหลบได้เหรอวะเนี่ยโอ้ยกูก็ไม่ลดเนี่ย กูก็ตีไม่ลดเนี่ยตีไม่ลดนะทุกคน skill มาเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทายอะอะไรวะได้ได้เล่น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 ได้ดึงกลับมาเออ ไอ้ที่ชนะได้ไงวะเนี่ยสงสัยหกพันดาวนี้มันอยากอยู่กับผม <laughs> เจ็ดเบลนเบลนเข้าไป burn baby burn ถอยถอยโตโลโตโลสร้างโตโลสร้างเดี๋ยวออตีช่วยโตโลสร้างโตโลสร้างถอยออกมา ถอยมาเร็วกูไม่มีอะไรช่วยแล้วกูไม่มีอะไรแล้วโอ้ยผมว่าเป็นไอ้นี่ amulet มันจะได้รีเลือดไงล็อกชิววะล็อกชิวดิล็อกชิวดิใช่ปะกระโดดเข้าไปจะได้ไม่ตายไง โอ้สวย สวยเชี่ยมึงยังล้างอีก เข้ามาเลยเข้ามาเลยนัวนัวนัวแบบ burn burn นัวแบบ burn burn นัวแบบ burn burn มันไม่ไม่ลดอ่ะเขาพยายามแล้วทุกคนมันไม่ลดอ่ะมันไม่ลดอ่ะมันไม่ลดอ่ะ ทำไงอ่ะ ไปเออโดนไปดิสิบสองศูนย์นะเผื่อไม่เห็นกัน ฮัลโหล ฮัลโหลทิปสองศูนย์นะคะ เออ เออหล่อเลี้ยวหรอตัวละลายแท้งหรอมึงตัวละลายแท้งหรอทำไมทีเล่นอย่างนี้เราชนะวะทุกคนอันนี้เราก็ลงแรงอยู่นะอันนี้คือเราก็ลงแรงอยู่ทำไมทีนี้ชนะวะเชี่ยงงชิบหายเลยมาละมาละ เฮ้ยมันหนีว่ะเชี่ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกูมีฟอสเคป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 แล้วกูก็มี ulti ด้วย เอาโอเมนโอเมนผม burn อยู่ผม burn อยู่อืมมึงได้รู้ว่าเกาะไฟกูแรงกว่ามึงเยอะเออมาดิรอเลี้ยวไอ้กัดไอ้กัดกัดทางกูเหรอเอามาสลัดแทงกูเหรอ meta ใหม่ Lorion เกาะไฟแรงกว่าโอเมนเกาะไฟครับ อ่า ยากหรือเปล่านะที่จะมาเอาฉันเนี่ย มันไม่น่าง่ายนะเอาเข้ามาสิเอาเข้ามาสิ ไอ้เหี้ยเลยไอ้นี่แม่งตามกูอย่างเดียวเลย ช่วยกันตีเดี๋ยวก็ตายไอ้เหี้ยเว้ยมันมาแล้วโอ้ย ไอ้เชี่ยเซฟิมันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะกูพยายามตีแล้วมันไม่ตายอ่ะก็ไปเผาเผาเออ โอ้ตีแล้วมันไม่ตายอ่ะ ตูมไม่กด skill แรกเชี่ยแม่งไม่ลดแม่งไม่ลดจริงๆทุกคนแม่งลดเพราะว่าผมเอาก่อไฟไปถูแม่งเนี่ยก่อไฟเผาเผาเออจบได้วะจบแล้วจบแล้วหกพันดาวหกพันดาวเออเอออ่ะอ่ะเอีย อ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ตายอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ยกูอยู่บ่อซอมบี้หรือไง เฮ้ยทุกคนผมไม่ไหวว่ะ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 จริงๆ เฮ้ยตายแล้ววะค่าสิบห้าตายอ่ะเหี้ยมันมันมันจบบ้านไม่ได้มันไม่มีใครตีอ่ะเชี่ยคือมันไม่มีที่ป้องกันเนี่ยเพิ่ม damage เวทอะทุกคนเข้าใจลงปะเออมันเป็นแบบ damage เนี่ยโจมตีแรงขึ้นเงี้ยแล้วแบบกูจะเอาโจมตีแรงขึ้นไปทำเหี้ยเลย เออเออมึงอะอึดแต่มึงไม่มี damage ไงมึงอึดอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยกันซ้ายกันซ้ายก่อนกันซ้ายก่อนซ้ายก่อนกันซ้ายก่อน จะแตกแล้วโตโร่ออกมา ออกมาออกมา กูบอกให้ออกมามันไม่ตุ๋ยป้อมมึงแล้วเนี่ย อะไรของมันเนี่ยมึงจะโชว์มึงอึดเหรอฮัลโหล ไว้โชว์กับแฟนมึงไม่ต้องโชว์ให้กู มึงเข้าไปทำไมเนี่ย สวย โซ่โซ่โซ่ เดี๋ยวผมตามไปโอผมตามไปโอผมตามไปโอก็โอเคไหมผมตามไปโอสโลสโลเออมึงก็มาดิมึงก็มาดิไปรวมพลังตีป้อม อิ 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 เอาตัดคลิป หรือแตกวะเฮ้ยแตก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 ไหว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 เออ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 อี อี อีสลับสลับสลับคนอี อี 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 ความพยายามไม่เคยโกหกใคร เฮ้ยเชี่ยชนะว่ะโคตรฝืนฝืนเอาความเอาความฝืนไม่ใช่ความพยายามทุกคนพิมพ์พร้อมกัน หกพันดาว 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 หกพันดาวหกพันดาวหกพันดาว เฮ้ยเชี่ย เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณคุณธนาพลสำหรับการ donate หกพันสี่ร้อยดาว วู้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 โอชาบูนะครับทุกคนครับรัวรัวกดไลค์คุณธนพลให้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการ donate หกพันสี่ร้อย ดาวมากๆแล้วผมสำหรับคำท้านี้ โอ้โหดูดูสกอร์ดูสกอร์บวกสองร้อยเจ็ดสิบห้า damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และนี่คือเซต item ที่ผมออกครับทุกคนนะครับดูดิทีมตรงข้ามมีเกาะไฟสองคนอ่ะมันยัง burn สู้ผมไม่ได้เลยเฮียกูบอกแล้วกู burn ลิ้นรัว burn ล้มอ่ะกู burn ล้มกู burn ล้มกู burn ล้ม